HOT ISSUE รู้นี่ยัง Godzilla and Kong The New Empire หรือจะมีตัวละครลับ HOT ISSUE รู้นี่ยัง Godzilla and Kong The New Empire เป็นภาคต่อโดยตรงของ Godzilla versus. Kong นะครับ โดยมุ่งเน้นไปที่ประเด็นของโลกที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับไททันและการอยู่ร่วมกันครับ แน่นอนว่าสิ่งที่คนสนใจที่สุดก็คือสัตว์ประหลาดตัวใหม่ครับ ตอนนี้เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าหนึ่งในตัวละครสัตว์ยักษ์ตัวใหม่ก็คือลิงยักษ์ที่มีชื่อว่า Skar King ครับ แต่หลายคนเชื่อว่าหนังน่าจะยังมีตัวละครลับซ่อนอยู่ครับ อย่างที่หนังภาคที่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีการเปิดเผยบอสใหญ่ของหนัง Godzilla versus. Kong ในตัวอย่างของหนังครับ โดยตามท้องเรื่องที่มีการเปิดเผยออกมาของ Godzilla and Kong The New Empire นะครับ Skar King เนี่ยโผล่ออกมาด้วยจุดประสงค์อะไรบางอย่างครับ ซึ่งอาจจะเป็นความพยายามในการยึดครองดินแดนเหนือ Hollow World นั่นก็คือโลกของเรานั่นเองครับ โดยล่าสุดนะครับมีทฤษฎีที่หลายคนเชื่อว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นครับกับทฤษฎีของการเปิดตัวตัวละครใหม่ที่เป็น The First Titan หรือว่าไททันตัวแรกที่มีชื่อว่าชิมูนั่นเองครับ ประเด็นก็คือทาง Legendary Picture เนี่ยมีการหลุดภาพสินค้าที่เป็นของเล่นของตัวละครตัวหนึ่งออกมาครับแล้วก็มีการพยายามลบออกไปอย่างทันทีครับแต่ไม่รอดครับแฟนๆเขาแคปกันเอาไว้อย่างรวดเร็วครับซึ่งตอนนี้ก็มีการเถียงกันอยู่นะครับว่าไอ้ตัวละครที่โผล่ออกมาเป็นของเล่นเนี่ยมันของจริงหรือว่าของปลอมกันแน่ครับแล้วถ้าตัวละคร The First Titan อย่างชิมูออกมาจริงๆเนี่ยมันจะบทเป็นอย่างไร หลายคนก็ดักทางเอาไว้นะครับว่าหวังว่าชิมูจะไม่ได้ปรากฏตัวมาเป็นตัวร้ายตัวหลักที่ทำให้ตัวละครไททันที่ปรากฏตัวมาก่อนหน้านั้นต้องรวมพลังกันเพื่อจัดการอีกนะครับเพราะนั่นมันจะซ้ำทางกับ Godzilla versus. Kong ครับโดยตามทฤษฎีนะครับ Skar King เนี่ยจะต้องพยายามพิชิตแล้วก็ยึดครองโลกครับอาจจะมีการพยายามควบคุมชิมูครับแล้วก็ทำให้เกิดศึกระหว่างก็อดซิลล่ากับคองที่ร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับชิมูแล้วก็ Skar King ครับ เมื่อมีการเปิดทฤษฎีของชิมูขึ้นมานะครับก็มีการเริ่มให้รายละเอียดของตัวละครลับตัวนี้ครับว่าชิมูอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดที่มาพร้อมกับพลังน้ำแข็งแล้วก็อาจจะมีประวัติที่เคยกำจัดตัวละครไททันมังกรสามหัวอย่างกิโดรามาก่อนครับ อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าในหนังก็อดซิลล่าภาคใหม่ล่าสุดอย่าง Godzilla and Kong The New Empire เนี่ยจะมีการปรากฏตัวของ สอง ตัวละครใหม่เป็นอย่างน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิมูที่ยังอยู่ในการคาดเดานะครับรวมถึง Skar King ที่เป็นตัวละครซึ่งเปิดตัวมาเรียบร้อยแล้วถึงทั้งคู่จะปรากฏตัวออกมาเนี่ยแต่ผมว่าอย่างไรก็ตามแฟนๆหนังก็อดซิลล่าก็ยังไม่พอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับเพราะอย่างที่เราทราบดีครับว่าแฟนๆก็อดซิลล่าเนี่ยเขาอยากเห็นสัตว์ยักษ์ที่ปรากฏตัวมาเป็นตัวละครคลาสสิกที่มาจากหนังก็อดซิลล่าต้นฉบับมากกว่าครับ ซึ่งตอนนี้ณเวลานี้นะครับยังเหลืออีกหนึ่งตัวละครครับที่เป็นตัวละครโด่งดัง ซึ่ง Legendary Picture เนี่ยเก็บเอาไว้ยังไม่มีการนำออกมาใช้งานนะครับนั่นก็คือ Space Godzilla นั่นเองครับ ซึ่งใน concept art นะครับที่มีชื่อว่า Godzilla versus Kong One Will Fall The Art of Ultimate Battle Royale เนี่ยมีการเปิดเผยภาพวาดที่เป็นภาพโบราณในถ้ำที่ดูคล้ายๆกับ Space Godzilla มาครับรวมทั้งในซีรีส์ Monarch Legacy of Monster ก็มีการพูดถึงพลังงานจากหลุมดำมวลมหาศาลจากอวกาศนอกโลก ซึ่งนั่นดูเหมือนจะเป็นการเปิดเข้าสู่เส้นเรื่องของภัยคุกคามจากนอกโลก และเมื่อพูดถึงภัยคุกคามจากนอกโลก ก็น่าจะไม่ใช่อื่นใดครับ นอกเหนือไปจาก Space Godzilla ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เจ้าทฤษฎีสาย Godzilla หลายๆ คนก็เตือนเอาไว้ครับว่าแฟนๆ อย่าเพิ่งหวัง Space Godzilla ในหนัง Godzilla เรื่องล่าสุดนี้มากนัก เพราะถึงแม้ว่าหนังเรื่องใหม่จะมีโอกาสที่ Space Godzilla จะปรากฏตัว แต่ถ้าดูตามทรงของ Legendary นะครับ Space Godzilla น่าจะยังไม่ถูกใช้งานอย่างเต็มที่ในหนังภาคนี้ครับ น่าจะมีการสงวนเอาไว้ใช้งานในอนาคตมากที่สุดที่เราจะได้เห็นก็น่าจะปรากฏตัวมาใน credit scene นั่นเองครับ เหล่านี้จะเป็นเพียงแค่ทฤษฎีที่เป็นจินตนาการของแฟนๆ หรือมันจะเกิดขึ้นจริงในภาพยนตร์เรื่อง Godzilla and Kong The New Empire อันนี้ต้องไปรอพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์นะครับ ผมเชื่อว่าตัวละครลับมันก็คงจะเป็นความลับที่เราจะไปไขกันในโรงภาพยนตร์ครับ และนี่คือทั้งหมดของ Hot Issue รู้นี่ยังในคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าผมจีนวีไฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนประเด็นไหนในวงการภาพยนตร์อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, it's cool.